โอเคมาดูกันต่อนะครับในส่วนของ เลขสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนที่จะส่งผลหนุนนำทำให้ชีวิตของเรามีส่วนเกี่ยวข้องนะในมุมต่างๆที่ต่างที่แตกต่างลงไปนะฮะมาถึงในส่วนของคู่สามเก้าเก้าสามครับเลขสามแน่นอนนะครับว่ายังเป็นประธานหลักในหมวดนี้ที่เรากำลังคุยกัน นะแต่เมื่อมีเลขอื่นมาผสมลงเนี่ยนะครับจะทำให้ความเป็นสามเข้มแข็งขึ้นหรืออ่อนแอลง หรือจะเสมอตัวนะครับดังนั้นเราก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าเมื่อสามกับเก้ามาอยู่ร่วมกันสามคืออังคารเก้าคือเกต ความเป็นเกตเนี่ยนะครับมันจะมีในเรื่องราวของความเชื่อเขาเรียกว่าเป็นเลขเทวดา แต่ความเป็นเกตเอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้มันเหมือนกับว่าต้องอาศัยพลังงานบางอย่าง เข้ามาเป็นตัวหนุนนำพลังงานเหล่านั้นคือพลังงานแห่งความดีหรือพลังงานแห่งความชั่ว ถ้าเราได้รับพลังงานที่ดีครับก็จะส่งเสริมทำให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ย ไปในทิศทางที่ดี แต่ในความเป็นเกตผมให้ความหมายในคำว่ายาเร่ง เขาเรียกว่าถ้าไปอยู่กับเลขที่ดีก็จะส่งเสริมเรื่องนั้นให้ดียิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดไปอยู่กับเลขที่มันไม่ค่อยดีมันก็จะไปทำการกระตุ้นให้สิ่งเหล่านั้นไม่ค่อยดีมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะแต่แน่นอนนะครับว่าเลขนี้เป็นเลขที่ปรับสมดุลได้ดี อ่าพอมันปรับสมดุลเนี่ยมันมักที่จะดึงข้อเด่นเข้ามาใช้มากกว่าข้อด้อย ฉะนั้นสามเก้าเก้าสามเนี่ยนะครับใครที่มีแน่นอนว่า มักที่จะมีโชคในด้านของการแข่งขันเพราะอังคารคือการแข่งขันครับ และโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับการแข่งขันมักที่จะได้รับชัยชนะอยู่เสมอจึงทำให้เป็นคนที่มีความรู้สึกแบบมีความรู้สึกแบบชอบทำอะไรที่มันตื่นเต้นเออชอบทำอะไรที่มันรู้สึกว่าต้องมีชื่อมีเสียงต้องเด่นต้องดังอะไรลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับสนใจในเรื่องราวของพวกนวัตกรรม เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนู่นนี่นั่นชอบเออเขาเรียกว่าเป็นคนทันโลกทันเหตุการณ์ แต่อีกมุมหนึ่งก็เป็นคนที่สนใจในเรื่องราวของศาสตร์ที่มันลี้ลับ พวกหมอดูหรือพวกวิทยาศาสตร์ที่หาคำตอบอะไรที่มันได้ยากๆหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของจิตสัมผัสชอบลองชอบท้าพิสูจน์หรือไปเกี่ยวข้องกับพวกวัตถุ มงคลโบราณโบราณอะไรลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าเลขเก้าเป็นตัวหนุนนำทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ค่อนข้างง่ายและแน่นอนนะครับว่า คนที่มีเลขนี้ถ้ามันทำบุญสร้างบารมีอะไรบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าต้นทุนและวัตถุดิบตรงเนี้ยมันแข็งแรงขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็มักที่จะส่งเสริมทำให้เป็นคนที่มีโชคลาภแบบไม่ต้องคาดคิดเลยครับมันจะมาเองแบบไม่ต้องตั้งเนื้อตั้งตัวเขาเรียกว่าความโชคดีมักวิ่งชนคนที่มีสามเก้าเก้าสามอยู่เป็นธรรมดาแต่ถ้ามองในเรื่องราวของอุปนิสัยเนี่ยนะครับค่อนข้างเดาใจได้ยาก เพราะความคิดของคนที่มีสามเก้าเก้าสามเนี่ยมันคิดซับซ้อนคิดไปเรื่อยจนบางครั้งมันดูไม่ค่อยแน่นอนจนบางครั้งมันงงในความคิดของตัวเองก็เป็นไปอย่างนั้นเลยนะ เนื่องจากว่าอะไร ความเป็นสามมันมีความโมโหร้ายมันมีความกล้ามีความบ้าบิ่น นะจึงทำให้เป็นคนที่มี แต่แต่ว่าในความเป็นเก้ามันเป็นตัวปรับสมดุลอย่างที่บอกว่าเวลาที่โมโหก็โกรธง่ายหายเร็วนะครับไม่ใช่ว่าโกรธเอาเป็นเอาตรงเอาตายอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ ตัดสินใจอะไรบางครั้งก็เร็วจนเกินไปนะก็เลยว่าจนบางครั้งคนอื่นเนี่ยโอ้คาดไม่ถึงคิดไม่ทันลักษณะแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องราวของความรัก ความรักโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไม่ค่อยที่จะแบบ เป็นเป็นรักธรรมชาติอ่ะมันเป็นรักที่จะต้องแบบแข่งขันแข่งแย่งชิงดีเพราะในความเป็นสามมันต้องสู้เอาเพราะสามมันคือนักรบอ่าดังนั้น คนที่มีสามเก้าเก้าสามมักที่จะไม่ค่อยมีผัวเดียวเมียเดียว อืมไม่ค่อยที่จะมีผัวเดียวเมียเดียวมักที่จะไปเกี่ยวข้องกับ แฟนชาวบ้านเออตกเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวเนื่องจากอะไรครับเพราะความเป็นสามมันมีความร้อนแรง แล้วก็ ร้อนแรงอ่ะแบบพุ่งพุ่งพล่านเออในเรื่องราวของอารมณ์รักมันแรงอ่ะมันมากอ่ะนะฮะดังนั้นต้องระวังที่จะไปเกี่ยวข้องกับแฟนชาวบ้าน เขาแบบ ไม่รู้อ่ะไม่มีเหตุมีผลเลยก็ว่าได้นะเออฉะนั้นในทางความหมายคือถ้าสามเก้าเก้าสามเป็นคนที่ชอบศึกษาหมั่นศึกษาไม่ใช่ว่าชอบ หมั่นศึกษาเรื่องธรรมะเยอะๆชีวิตก็จะไม่ค่อยที่ไปวุ่นวายกับเรื่องของความรักที่มันผิดหวังอะไรต่างๆมากมาย นะฉะนั้นในทางความหมายคือว่าจงพยายามสร้างนะสร้าง สติ ฝึกสติ สนใจเรื่องธรรมะเยอะๆนะครับก็จะทำให้ เรื่องของอารมณ์ที่มันฉุนเฉียวเรื่องของโมโหร้ายเรื่องของโทสะโทโสอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มันเบาลง นะดังนั้นเวลาที่ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ การที่ใช้อารมณ์เป็นตัวนำอาจจะทำให้เกิดความผิดปกติหรือทำให้ชีวิตเราเนี่ยนะครับมีความผิดพลาดเพราะด้วยความใจร้อนตรงนี้มันจะทำให้เกิดความเสียมากกว่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะดังนั้นคือสามเนี่ยมันเร็วอยู่แล้วมันเป็น ต้นลมนะพอมีเก้ามากระตุ้นบวกกันเป็นราหูด้วยเนี่ยนะครับอืมก็เรียกว่าขาดสติได้ค่อนข้างง่ายด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคิดจะทำอาชีพที่มันเหมาะจริงๆกับความเป็นสามเก้าเก้าสามเนี่ยนะครับเป็นอาชีพอะไรก็ได้ที่มันต้องต่อสู้ครับ ต่อสู้นะพวกทหารตำรวจอย่างเงี้ยนะครับได้หรือพวก เอ่อเกี่ยวกับของมีคมทุกชนิดหรือพวกเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้านะทุกชนิดอย่างเงี้ยก็ได้ หรือจะเป็นพวกดีเจอย่างเงี้ยก็ได้หรือทำเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีอะไรต่างๆเหล่านี้เกี่ยวกับพวกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็ได้เพราะมันมีความเป็นเกตอยู่ในนั้น นะ เรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยนะครับ หรือการเงินเนี่ยนะครับส่วนใหญ่คือเป็นคนหาเงินเก่งอยู่แล้ว พอหาเงินเก่งมันก็ใช้เงินเก่งเก็บเงินไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นกอบเป็นกำอ่ะไม่ใช่ว่าเก็บไม่อยู่คือแบบพอมีมามันก็ใช้ไปลักษณะแบบนี้นะครับโดยส่วนใหญ่คือมักเสียเงินไปกับ เรื่องที่ไม่ค่อยเกิดประโยชน์สักเท่าไหร่นักนะโดยส่วนใหญ่ของคนที่มีสามเก้าเก้าสามจะเป็นลักษณะแบบนี้ดังนั้นเรื่องความรักก็อย่างที่บอกว่าหาความสมหวังไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นักการฝึกสติเป็นประจำจะนำมาซึ่งความสุขของคนที่มีสามเก้าเก้าสามและแน่นอนนะครับอีกมุมหนึ่งของคนที่มีสามเก้าเก้าสามมักที่จะมีเรื่อง เอ่อกระจุกกระจิกเรื่องไม่เป็นเรื่องเข้ามากระทบกระทั่งจิตใจกวนอกกวนใจทำให้เราต้องไปคิดไปเครียดไปวิตกกังวลกับ เรื่องของคนอื่นมากเหมือนกันนะนี่คือรายการเส้นทางดวงครับกับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรศาสตร์แห่งความจริงศาสตร์แห่งความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคงฝากไว้ครับฝากไลค์ฝากแชร์ส่งต่อเรื่องราวดีๆเป็นกำลังใจเพื่อพัฒนาสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นให้กับทุกท่านทุกคนที่ติดตาม ช่องของเราหมอพัชชัวร์ป๊าปเก่งต้องบวกเฮง นะอยู่ได้เพราะกำลังใจครับไม่ได้อยู่ได้เพราะอย่างอื่นนี่คือรายการที่ต้องการแค่กำลังใจช่วยกันชมช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์ช่วยกันแบ่งปันใครดูแล้วแชร์ก็เป็นวิทยาทานนะเหมือนเราได้ทำบุญไปในตัวด้วยเช่นเดียวกันครับจบหมวดที่สามนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า เลขที่เป็นกลุ่มประธานนะที่มีสี่เป็นตัวนำเนี่ยนะครับแล้วมีเลขอื่นเข้ามาร่วมสังคายนา นะจะส่งผลต่อชีวิตของคนแต่ละคนอย่างไรนะในมุมไหนแต่แน่นอนนะครับในความเป็นสี่เขาคือดาวแห่งการปรับเนื้อปรับตัวดาวแห่งการพูดการเจรจาดาวแห่งการมีไหวพริบปฏิภาณความฉลาดเฉลียว ดังนั้นเมื่อจุดเด่นของเขามันมีอยู่แบบเนี้ย แล้วเลขอื่นเข้ามาร่วมสังคายนาด้วยเนี่ย มันจะส่งเสริมหนุนนำกับเขาอย่างไรแต่แน่นอนโดยส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าในความเป็นสี่เขาเรียกว่าสุภเคราะห์มันดีอยู่แล้วแล้วมีเลขอื่นเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยมันจะส่งเสริมให้ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะครับว่าคู่ต่อไปในหมวดที่สี่จะเป็นอย่างไรสักครู่รู้กันครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องหมอพัชชัวร์ป๊าปเก่งต้องบวกเฮงด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ ทำไมขายของไม่ค่อยดี ทำไมลูกค้าไม่ค่อยมี ปีนี้ดวงดีหรือไม่ ควรลงทุนไหม จังหวะชีวิตในปีนี้ควรทำอะไรดี ปรึกษาเส้นทางชีวิตของคุณวันนี้ กับอาจารย์พัฒณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่พยากรณ์เลขศาสตร์เบอร์โทรศัพท์ชื่อสกุลมงคล และศาสตร์ฮวงจุ้ยตามหลักวิชาฮวงจุ้ยโบราณฮวงจุ้ยประยุกต์ที่ใช้ในการตรวจหาจุดบกพร่องของชีวิตท่าน และคำแนะนำในการแก้ไขอย่างไรให้ชีวิตพลิกกลับมาดีได้โทรนัดตรวจฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยธุรกิจหรือนัดตรวจดวงชะตาเพื่อปรับแก้ชีวิตของท่านโทร ศูนย์ หก สอง หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หก สอง หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เก้า เส้นทางชีวิตเราลิขิตเองได้เชื่อสิ